สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Undecember นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนการอัปเกรดอาวุธครับจากขั้นธรรมดาให้กลายเป็นขั้นสีทองนะครับ แล้วก็การลงออฟนะครับ ทุกอย่างพร้อมสำหรับการใช้งานครับ โอเคครับ ก็ตอนแรกเราก็มาดูที่ไอเทมที่เราต้องการจะทำนะครับ อันนี้ผมจะทำตัวไอเทมนี้เป็น ถุงซองธนูครับ อันนี้เพื่อนๆนะครับถ้าหาเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีทองหรือว่าเป็นสีอะไรครับ เราสามารถหาเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีน้ำเงินอะไรก็มาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะจะยิ่งดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำ ลูกธนูตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นสีทองนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับมันก็มาที่ตรงนี้ก่อนครับenchant อาวุธนะครับ ก็เราไปเลือก enchant ได้เลยครับ แล้วก็เลือกที่ซองธนูของเรานะครับ ที่เป็น 11%เนี่ย ถ้าตอนแรกเพื่อนๆเป็นสีขาวใช่ไหมให้เพื่อนๆมากดเป็น magic ก่อนขั้นแรกนะ โอเค แต่ว่าอันเนี้ยก่อนที่เราจะทำเป็นสีทองอ่ะ ผมอยากให้เพื่อนๆเพิ่มออฟตรงรูนี้ก่อน เนี่ย ไอ้ตรงอันเนี้ยครับenchant ขยาย magic เนี่ยคือสามารถเพิ่มออฟได้ปกติมันจะมีรูเดียวใช่ไหมถ้าเป็นไอเทมหลายรูเนี่ยจะเป็น5รูอย่างงี้ใช่ไหมเราก็สามารถเลือกได้เนี่ยสมมติปุ๊บเนี่ย เพิ่มมาเป็น2รู3รู เนี่ยอันนี้ได้แค่3รูใช่ไหมเสร็จปุ๊บ พอเราได้รูเยอะเต็มที่แล้วตอนนี้ปุ๊บเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีทองได้นะเลือกเป็นสีทองอันนี้นี่ก็คือจะเป็น enchant ระดับเป็นเขาเรียกเป็นระดับ rare นะครับเป็นสีทองนะเราก็สามารถเปลี่ยนจากสีฟ้าเนี่ยเป็นสีทองได้แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เห็นไหมจากออฟเมื่อกี้3ออฟไป5ออฟแล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างดี พอเราเป็น5ออฟเสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกออฟที่เราต้องการนะครับตรงนี้สามารถเขาเรียกว่าอะไรสามารถเปลี่ยน ออฟตรงนี้เป็นค่าอื่นได้แล้วคือสามารถเปลี่ยนได้หมดครับ ต่อไปนะครับสำหรับการตรงนี้ก็คือไอ้วงกลมมันเนี่ย มันจะเป็นการใช้ออฟเดิม แต่ว่าเขาเรียกว่าไงออฟเดิมแต่ว่าเปลี่ยนค่าสถานะ เช่นตอนนี้ความเร็วโจมตีบวก3สามารถเป็นบวก4หรือบวก5ขึ้นได้อะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวสุ่มเราได้แค่ไหนนะครับโอเคเราก็มาดูนะครับว่าตอนเนี้ย ออฟที่เราได้มันต้องการไหมแม่นยำอะไรพวกนี้มันจะดีไหมอะไรเงี้ยพลังโจมตีพลังชีวิตหน้าไม้อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เลือก ใช้ที่เราแบบต้องการนะครับ เนี่ยครับความเสียหายเย็นอะไรเงี้ยเราเน้นพลังอะไรแบบค่า critical หน้าไม้อะไรพวกเนี้ยพลังต้านทานพิษอะไรเงี้ยก็ลองเลือกดูว่าเรา ชอบใช้แบบไหนนะครับถ้าผม ถ้าเป็นธนูสายฟ้าธนูน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ยเราก็เลือกใช้บวกอันนี้ก็คือใช้ได้นะแต่จริงๆผมอยากหาอันอื่นดีกว่านะเราเปลี่ยนอีกทีนึง นี่ครับออฟบางทีมันก็ไม่เต็ม5รูนะแต่พยายามหาออฟ5รูไว้ดีกว่าเนี่ยออฟ critical นี่ก็นี่อันนี้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยค่า critical บวก11ค่าความเสียหาย critical บวก5เนี่ย ความเสียหายเปลวเพลิงก็อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่2อันนี้ธรรมดาแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทีนึง แม่นยำบวก8ความเสียหายกายภาพนี่ก็ใช้ได้นะความเร็วโจมตีก็โอเคเนี่ยความเสียหายเย็นก็พอใช้ได้โอเคก็วิธีการเปลี่ยนออฟก็ประมาณนี้ครับเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็เลือกใช้นะครับส่วนอาวุธเราก็เลือกว่าให้เรา match ครับว่าเราจะต้องการอะไรเราสามารถเปลี่ยนธนูเป็นสีทองก็ได้ แล้วก็ ใส่ทองธนูใช่ไหมเนี่ยบวก11เนี่ยเห็นไหม DPS ก็ขึ้นมานะครับโอเคครับเนี่ยขั้นตอนการเปลี่ยนธนูก็ไอการเปลี่ยนพวกไอเทมให้เป็นสีทองหรือว่า ไอเทมที่มีเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะใช้ดีกว่านะผมก็แนะนำเลยว่าหาอาวุธที่เป็น tier สูงๆ tier ตรงนี้แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงๆจะทำให้เพื่อนๆสามารถโจมตีได้แรงขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากที่สุดครับโอเคครับก็คลิปการสร้างอาวุธก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ